ดเนี้ย ดิฉันขออนุญาตไม่เชื่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะเชื่อเนี่ยไม่เชื่อด้วยเราปากบอกกันอย่างนี้เฉยๆนะคะ
อืมถูกต้อง
ควรจะเชื่อเมื่อมีการทำการทดสอบอย่างเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นวิชาการนั่นคืองานวิจัย
ถูกต้อง
มีไหมคะ
งานวิจัยอันนี้เป็นอะไรที่เราโดนถามตลอดเวลาสำหรับผู้บริโภคบางคน
ค่ะ ค่ะ
เนาะซึ่งซึ่งอินกับเรื่องของงานวิจัยต้องการงานวิจัยต้องการ paper support มีแน่นอน อันดับแรกนวัตกรรมวัฒนชีวาขึ้นทะเบียนอย.เป็นอาหารเสริม
อือฮึ
เราก็วางจำหน่ายได้เลย
<coughs> อืม
ไม่จำเป็นต้องไปศึกษาในสัตว์ทดลองในห้องทดลองในเซลล์อะไรทั้งหลายเพราะของเราคืออาหาร เพราะฉะนั้นความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็วางจำหน่ายควบคู่กับการเก็บข้อมูลผู้บริโภคไปด้วย
อืม
เพราะเราต้องมั่นใจว่าโอเค กินเข้าไปแล้วมันไปทำงานได้ดีอย่างที่เราต้องการจริงๆ
อืม
เพราะบางอย่างบางผลิตภัณฑ์โอ้เห็นไหมตามฉลากเนี่ยใส่สารเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ตัวมีอย่างละจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้คำถามว่าถ้ากินเข้าไปแล้วร่างกายมาไปทำงานได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เนาะแต่ของเราก็ให้ผู้บริโภครับประทานอย่างที่เราโชว์ให้ดูข้อมูลเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ห้าคนและสิบคนแรก ห้าคนเห็นผลภายในสี่อาทิตย์ ที่เหลือเห็นผลภายในแปดอาทิตย์ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ร่างกายแต่ละคน เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ มอบให้กับสถาบัน ทางด้านทางด้านที่ทำงานทำหน้าที่เกี่ยวกับงานวิจัยในคนของมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยนะคะ
ที่ประเทศอะไรคะ
ทำการวิจัยให้เราอีกทีหนึ่งประเทศไทยเรานี่เลย
อันนี้วิจัยในเมืองไทยเลยใช่ไหมคะอืมอืม
อ่าวิจัยในเมืองไทยเลยนะคะ โดยสถาบันทางการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้เราทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วทำการตีพิมพ์เผยแพร่มาเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วนี่เองนะคะ ตามนี้เลยเนาะถ้าใครสนใจก็ จดข้อมูลตรงนี้แล้วเข้าไปค้นคว้าต่อ ก็จะได้งานวิจัยฉบับเต็มออกมา ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาอ่านข้อมูลรายละเอียดได้ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ฟัง
อาจารย์รบกวนเอาไอ้ฟ้าฟ้านี่ออกก่อนได้ไหมคะหนูอยากดูอยากดูชื่อวิจัยเมื่อกี้เนี่ยค่ะถอยหลังอ่า
เอาไอ้ฟ้าฟ้าที่ออก อ๋อได้ค่ะอ่า
อะไรเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
นะคะก็
นี่คือรายงานที่ตีพิมพ์ในวารสาร
อ่ารายงานงานวิจัย
วิ วิลเล่นะคะเป็นชื่อ
เอ่ออันนี้เป็นชื่อสำนักพิมพ์นะคะวารสารฉบับนี้ของเขาชื่อ
อ๋อ
Food Science and Nutrition
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อบทความ
นะคะ
นะคะ ก็คือสรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นผลของอาหารเสริมที่สกัดมาจากพืชกินได้ ห้า ชนิด
ค่ะ
ต่อความยาวของเทโลเมียร์ในคนไทย เป็นการศึกษาแบบสุ่มแบบไม่มีใครรู้นะว่าใครได้กินอะไร เพราะเราเปรียบเทียบกับกลุ่มกลุ่มที่ได้แคปซูลหลอกด้วย
โอ้
นะเพราะเดี๋ยวบางคนบอกอ้าวมันเชื่อถือได้เหรอถ้าสมมุติว่าเก็บในระยะเวลาเดียวกันใกล้เคียงกันแปดอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องกินอะไรเลยกินอาหารปกติมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้เหมือนกัน เราก็เปรียบเทียบให้ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ยังไงก็สู้กลุ่มคนที่ได้วัฒนชีวาไม่ได้ตามตัวเลขตรงนี้เลยอีก
ค่ะ คำว่าวิจัยที่อาจารย์ปรียากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะคือ
อือฮึ
นวัตกรรมวัฒนชีวาได้ให้มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากทางการแพทย์ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ทำการวิจัยว่าผลที่ได้มันเป็นไปตามที่เราโฆษณาหรือเปล่าอูพูดอย่างนี้ตรงๆเลยถูกไหมคะ
อืม อ่าฮะใช่ถูกต้อง
ว่าแบบเทโลเมียร์ยาวขึ้น ซี ดีสี่
ใช
มี่ขึ้น ซี ดี แปด มีมากขึ้นจริงหรือไม่
อ่าเนาะเพราะเราจะดูว่าตอนที่เราเก็บข้อมูลเองเนี่ยเราได้ผลแบบนี้แล้วเราเพราะว่าเราเก็บเป็นระบบ
อืม
แล้วเราก็ได้ผลแบบนี้เนาะซึ่งซึ่งเรามั่นใจแน่นอนว่ามันใช่ แต่ทีนี้เพื่อความถูกต้องตามหลักการใช่ไหมคะเราก็ต้องมอบหมายให้กลุ่มที่สามมาทำ
คือให้คนอื่น
อ่านะคะ
ไม่ใช่อวยตัวเองเก็บเองบอกว่าดีเองอืมค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็เก็บในจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ตามหลักการนะคะ
วิชาการ
ถูกต้องเราก็พบชัดเจนเลยว่าสิบหกคนที่ได้แคปซูลหลอกซึ่งข้างในแคปซูลเป็นแป้งข้าวโพดไม่ใช่วัฒนชีวา
ค่ะ ค่ะ
ก็พบว่ามันย้อนวัยได้เหมือนกันแต่มันได้แค่ หนึ่งจุดแปด ปีเท่านั้นในเวลาแปดอาทิตย์
อ๋อ
ใช่ไหมคะถ้าไปเจอกลุ่มคนที่เขาดูแลตัวเองอย่างดีมีพฤติกรรมที่ดีเนี่ยโอเค ร่างกายเขาก็มีโอกาสที่จะฟิตขึ้นได้บ้างแต่ก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากตอนเริ่มต้น
ค่ะ
เมื่อทดสอบทางสถิติ
ค่ะ
นะคะแต่กลุ่มที่ได้วัฒนชีวาสิบหกคนเนี่ย ได้เท่ากันห้าแคปซูลต่อวันแปดอาทิตย์เนี่ย ย้อนวัยได้ถึง สี่จุดหก ปี สูงสุดถึง สิบเก้า ปี
อืม
แล้วก็ สิบห้า ใน สิบหก คนเนี่ยเทโลเมียร์ยาวขึ้น
อือหือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อทดสอบทางสถิติแล้วเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจริง ที่เกิดขึ้นแตกต่างจากจุดเริ่มต้น
อืม กลุ่มที่ทานแบ่งเป็นสองกลุ่ม
อือฮึ
เขาเรียกอะไรคะพาเซโบ
พาซิโบหรือแคปซูลหลอกอ่า
นะคะ อ่าซึ่งมันคือวิธีการเวลาที่เราจะวิเคราะห์ผลของการทานในพวกนี้เข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ สิบหก สิบหก เท่ากับกลุ่มที่เรามาใช้ศึกษาเนี่ยแค่สามสิบสองคนเองเหรอฮะ
อือฮึ
มันไม่น้อยไปเหรออาจารย์
ถูกต้องเพราะว่าขั้นตอนการคำนวณจำนวนกลุ่มตัวอย่างเนี้ยมันจะมีหลักการทางสถิติ
ค่ะ
ทำออกมาแล้วคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะต้องใช้ตัวเลขประมาณนี้
เยอะไปมาก
ความน่าเชื่อถือจะได้เยอะไปมากๆเราก็อยากทำแต่คณะกรรมการพิจารณาจริยธรรมการทำวิจัยในคน เขาไม่ให้ทำ
ๆอ๋อเหรอคะ
เขาบอกว่าการทำเยอะๆมันอาจจะเกิดการ bias ได้การเห็นผลมันอาจจะเห็นผลดีมากขึ้นได้
โอ
เพราะฉะนั้นเขาก็ข้อให้เราใช้ตามตัวเลขทางสถิติที่คำนวณมา
จะบอกว่าประชาชนทั่วไปไม่ได้คิดอย่างนี้
จริงๆเราพร้อมเราพร้อมที่จะทำ
ไม่หาจะบอกว่าประชาชนทั่วไปไม่คิดอย่างนี้เราคิดว่ามันต้องกลุ่มเยอะๆสิมันถึงจะน่าเชื่อถือ
อ่าแต่เป็นการวิจัยในคนในในระดับที่ทางคลินิกเนี้ย เขาก็จะใช้ระยะเวลาประมาณนี้จำนวนแค่นี้พอ
อืม
แต่ถ้าสมมุติเป็นการวิจัยในเชิงในเชิงหาสาเหตุหรือหาอุบัติการณ์
ค่ะ
เช่นชุมชนแถวนี้มีโรคไขมันในเลือดสูงเท่าไหร่ โอเค ได้ population ได้ประชากรเยอะเท่าไหร่ความน่าเชื่อถือก็จะมากขึ้นแต่อันนี้คือเข้าสู่ร่างกายแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันโอเคอยู่ความน่าเชื่อถืออะไรมันก็จะมีอยู่ในระดับของมัน
สรุปคือจำนวนคนที่มาเข้าร่วมการวิจัยเนี่ย
ค่ะ
เป็นการกำหนดโดยหลักการวิชาการด้านการวิจัยนะคะ
ถูกต้อง
และเป็นการวิจัยในคนที่ทำโดยมหาวิทยาลัยและมันต้องมีมีกติกาอันหนึ่งคือต้องผ่านคณะกรรมการจริยธรรมค่ะการจะมาทดลองในคนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะงั้นวิจัยแบบนี้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ
มันมีบ่อยไหมคะแบรนด์อื่นๆอาจารย์
มีบ่อยไหมก็คงไม่บ่อยเท่าไหร่
เพราะอะไรคะ
เนาะ เพราะว่าอันดับแรกเลยต้องมั่นใจในในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
หึ
เนาะว่ามันเชื่อถือได้แน่นอน
หึ เพราะ
หวังผลอย่างนั้นนะคะเขาก็ถึงจะกล้าไปทำวิจัยในคนเพราะจะเห็นได้แต่แต่ว่าเราก็ไม่อยากอธิพูดตรงนี้เยอะเนาะเดี๋ยวมันเหมือนว่าเราไป ไปโจมตีหรือไปตำหนิเขานะคะเพียงแต่แค่ให้ให้รู้ของเราก็แล้วกันว่าโอเคเราทำวิจัยในคนจริงทั้งเก็บที่เป็น
อืม อื มอืม
pilot study โครงการนำร่องแล้วก็รวมทั้งการทำวิจัยเป็นระบบเพื่อที่จะนำไปสู่การตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานอย่างที่เรากำลังบอกตรงนี้
อืม หนึ่งข้อ หนึ่งข้อค่ะทราบจากอาจารย์ว่าประเด็นสำคัญคือมหาวิทยาลัยเขาไม่ใช่หุ้นส่วนบริษัทเรานะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นนักวิชาการ
อือหือ
ผลออกมายังไงเขาตีพิมพ์ไปทั่วโลกตามนั้นเลย
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่ามันดีจริงเนี่ยเอาไปทดลองไปวัดผลเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อาจจะเสียชื่อมากกว่า
อ่าก็คืออาอาจจะจำหน่ายต่อไม่ได้แล้ว
ได้ชื่อนะคะ
<laughs> เพราะว่าปรากฏว่าคนอื่นทำแล้วมันไม่ได้ผลเหมือนที่ตัวเองเก็บข้อมูลก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วก็อันนี้